สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด มาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ ลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามาดูตำแหน่งแรกตำแหน่งการงาน การงานได้เป็นกราฟนะคะ กราฟที่มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นก็บอกว่าการงานของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคม ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ถามว่าดีไหม ดี ดีมากยิ่งกว่าช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าระหว่างทางที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องมีสะดุดติดขัดเกิดขึ้นบ้าง เพราะกราฟมันไม่ได้ขึ้นตรงเป็นเป็นเส้นตรง แต่มันจะต้องมีขึ้นขึ้นลงลง แต่มันเป็นแนวขึ้นมากกว่า ลงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ลงมานิดนึง แล้วก็ขึ้นต่อ ลงมานิดนึง แล้วก็ขึ้นต่อ นั่นหมายถึงว่าในช่วงการงานของเดือนกรกฎาคมชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลยิ้มได้เลยนะคะ การงานถึงเป้าหมายอย่างที่คาดหวังไว้เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อย มันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน หัวใจคู่ในที่นี้เขาบอกว่ามีคนให้การสนับสนุน เป็นช่วงของการที่อาจจะไม่ได้ทำอะไรคนเดียว อาจจะต้องเข้าไปร่วม เข้าไปร่วม เข้าไปข้องเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ หรือว่าสมาคมต่างๆ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็บอกว่าแบตหมด แบตหมดในที่นี้คำว่าแบตหมดเวลาที่เราใช้โทรศัพท์หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับแบตเตอรี่เวลามันหมดเนี่ย เราสามารถชาร์จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่เขาบอกว่าการทำงานของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลจะทำอะไรก็ตามดูแลสุขภาพด้วย ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาโอ้ยฉันไฟแรงฉันทำเต็มที่ แต่การทำเต็มที่ของคุณมันอาจจะทำให้คุณ ร่างกายคุณมีสัญญาณเตือนว่าขอพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย จะทำอะไรก็ตามต้องนึกถึงสุขภาพตัวเองอย่าทำอะไรจนเกินความสามารถเกินไป กระเป๋าตังที่มันมีเงินโผล่ขึ้นมาอันนี้เป็นกระเป๋าตังไม่ได้เป็นถุงเงินไม่ได้เป็นถุงเงินใหญ่ๆดังนั้นก็บอกว่าจะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามานะคะหรือทำอะไรในช่วงของเดือนกรกฎาคม หวังที่ตรงผลประโยชน์ลาภผลรายได้ที่จะได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำก้อนโตๆนะเพียงแต่ว่ามันดีกว่าตอนช่วงผ่านมาเรียกว่ามีเงิน ใช้จ่ายคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เอ่อหน้าต่อมาได้โล่เออไม่ใช่ได้โล่ขออภัยค่ะเอ่อได้เหรียญตรานะคะเหรียญตรานั้นหมายถึงว่าความรู้ความสามารถความเก่งความเฉลียวฉลาดของตัวคุณบ่งบอกถึงการยอมรับนะคะยอมรับของคนรอบๆตัวคุณไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานฟรีแลนซ์ใดๆก็ตามเขาบอกเป็นช่วงจังหวะที่มีคนชื่นชอบในความรู้ความสามารถ ในการกระทำของคุณนะคะการทำงานการการกระทำต่างๆไม่ว่าอาชีพใดๆเขาบอกว่าได้เหรียญได้เหรียญรางวัลแบบนี้มันหมายถึงการที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมีคนเชื่อถือนับหน้าถือตา หน้าสุดท้ายนะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัว ไม่ค่อยชอบออกสู่สังคมดังนั้นนะลูกเต๋าจึงบอกว่าต้องออกสู่สังคมนะ ต้องออกไปพบปะเจอเจอคนนะมันถึงจะดีถ้าอยากจะทำอะไรที่มันอยู่กับที่ไม่อยากออกสู่สังคมอ่ะมันจะโตช้านะคะมาดูการเงินกันบ้าง การเงินของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเขาบอกว่าเราสามารถควบคุมทิศทางในการใช้จ่ายได้รายรับรายจ่ายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เรียกจัดว่าสามารถควบคุมทิศทางได้การเงินยังคงมีหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดมือในช่วงนี้เขาเรียกว่ารายได้ไม่ขาดมือสำหรับเดือนกรกฎาคมใครที่ทำงานอะไรก็ตามหรือใครที่ก่อนหน้านี้มามันรู้สึกย่ำแย่มันแย่มันยังมันไปไม่ไหวมันยังไม่ค่อยดี ช่วงเดือนกรกฎาคมเรียกว่าการเงินหมุนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณตลอดเวลาอยู่ที่คุณจะไขว่คว้าเอามากได้มากได้น้อยแค่ไหนอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ เอ่อได้ใบประกาศใบประกาศในที่นี้เขาบอกว่าใครที่ทำไม่ว่าจะอาชีพใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งต่อให้เป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนต่างๆเขาบอกว่า เรียนก็ประสบความถ้าเรื่องเรียนก็ประสบความสำเร็จนะคะหรือถ้าบางคนกำลังจะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่กำลังจะ เข้ามหาลัยก็มีโอกาสที่จะเอ่อยื่นคะแนนแล้ว ได้คณะที่ใช่นะคะมหาลัยที่ชอบคณะที่ใช่คุณก็มีโอกาสที่จะได้หรือใครที่ทำงานเขาบอกว่าช่วงนี้คุณอาจที่จะได้รับ การยกย่อง นะคะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นบริษัทเป็นเอ่อห้างร้านต่างๆที่คุณทำเนี่ยจะได้รับการยกย่องได้รับเอ่อ ได้รับการชมเชยหรืออาจที่จะได้รางวัลจากการที่คุณมีความขยันมีความกระตือรือร้นบางคนก็อาจที่จะได้รับการยกย่องเสร็จได้เงินโบนัสเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ ในตำแหน่งนี้มันตำแหน่งของ การเงิน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะ ไปกู้หนี้ยืมสินระยะยาว อย่างเช่นบางคนกู้ซื้อบ้าน บางคนกู้ซื้อรถ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ตั้งนานแล้วก็ขอเอกสารอยู่นะ ไม่ผ่านสักทีในเดือนกรกฎาคมเนี่ยผ่านนะคะ ได้เซ็นสัญญากันเลยทีเดียว เขาบอกว่ารายได้ถึงจะสามารถควบคุมทิศทางได้ก็จริง แต่ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบมั่งนะ ไม่ใช่ได้มาเท่าไหร่ก็กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้ เก็บบ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการสะสมไปเรื่อยๆ คุณลูกกุญแจบอกถึงการที่เรียกว่าบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ของการที่จะลงทุน บางคนก็อาจที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า <coughs> ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือบางคนก็อาจที่จะอยากมีบ้าน อยากมีรถ เพราะฉะนั้นน่ะ การเงินบางทีก็อาจจะหมดไปกับการ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายสิ่งที่ซ่อนอยู่สำหรับการเงินของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณจะทำอะไรก็ตาม ต้องตรงไปตรงมา ในที่นี้เขาบอกว่าราบผลรายได้ที่คุณจะได้เนี่ย มันจะมาจากความขยันซื่อสัตย์ แล้วก็ต้องอดทน สิ่งที่สำคัญจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเรายังมีเรี่ยวแรง เรายังทำไหวคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องการเงินจัดว่าดีไหมยังไม่ได้ได้เงินก้อนโตนะ แต่จัดว่าใครที่สะดุดติดขัดใครที่เดือนผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นพฤษภามิถุนารู้สึกโอ้โหมันย่ำแย่จังเลย โรงเรียนเปิดเทอมชักหน้าไม่ถึงหลัง กรกฎาคมคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะกำลังจะดีขึ้นกำลังจะลืมตาอ้าปากได้ เรียกว่ายังไม่เหลือยังไม่เหลือกินเหลือเก็บจนเป็นก้อนใหญ่ แต่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนได้นะคะ แล้วการเงินไม่สะดุดติดขัดส่วนใครที่จะไปกู้แบงก์ก็กู้ได้ผ่าน ตำแหน่งต่อมามาดูเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดและคนมีคู่ เรามาดูที่คนโสดก่อน ได้กองไฟกองไฟในที่นี้เขาบอกว่าการสุมไฟไฟจะลุกอยู่ตลอดเวลา เราต้องหมั่นเติมเชื้อเชื้อฟืนเข้าไป ดังนั้นถ้าเรื่องความรักเขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมีเสน่ห์แต่ ราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนไม่โฟกัสเรื่องความรักก็มีนะไปโฟกัสเรื่องการทำงานแต่ถ้าบางคนจะโฟกัสเรื่องความรักเขาบอกว่า บางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีมีคนเข้ามาให้เลือกหลากหลายแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะเลือกใครดีบวกกับความอารมณ์ร้อนของเราเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดว่าเรา เวลาโมโหแล้วเราเบรกตัวเราเองไม่ได้อะ ก็พยายามอย่าทำให้คนที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีๆกับเขาอะได้เห็น หรือถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนเปิดเผย ถ้าเห็นแล้วยอมรับได้ ก็ก็โอเค ถ้าเห็นแล้วยอมรับไม่ได้ ก็แยกย้าย อันนั้นก็สุดแล้วแต่บางคนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องความใจร้อน คุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุมากกว่าก็ได้ สุดแล้วแต่บุญวาสนาของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในแต่ละคน ถ้าได้คนอายุน้อยกว่า สมมุติถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายแล้วเจอผู้หญิงอายุน้อยกว่า คุณก็อาจที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าต้องคอยดูแล support ชีวิตเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่อายุมากกว่า เขาจะเป็นฝ่ายคอยดูแล support ชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อ มีเกณฑ์มีคนเข้ามา ใบต่อมาได้เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลาในที่นี้เขาบอกว่า สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ถ้าเรามองถึงการที่ว่าได้เบ็ดตกปลาในที่นี้เราจะเป็นฝ่ายเป็นเบ็ดหรือเราจะเป็นฝ่ายเป็นปลา เพราะว่าก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเรื่องความรัก บางคนก็อาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะเป็นปลาซะเองนะคะ ไม่ไม่ ไม่ไปเป็นเบ็ดละ ไปเป็น ถูกเขาล่อเป็นอะไรนะ ไปกินเหยื่อเขาง่ายๆนะคะ โดนเขาตกไปซะง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าคุณจะเป็นเบ็ดหรือเองหรือเปล่า มีเหยื่อเข้ามาติดกับดักเราเป็นเหยื่อที่ถูกอกถูกใจได้ หรือคุณจะไปเป็นไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาปลาเล็กตกปลาใหญ่อ่ะนะคะ ดังนั้นน่ะต้องระวังด้วยนะ สำหรับบางคนก็ต้องระวังด้วยว่าเราอาจจะไปตกเป็นเหยื่อของเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะตกมาเป็นเหยื่อของเราก็ได้ แต่คำว่าเป็นเหยื่อในที่นี้ ถ้าเรารักจริงไม่ใช่ปัญหา ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็บอกว่าดูดีๆ ดูดีๆ พิจารณานานๆ ก่อนตัดสินใจ เพราะแว่นขยายบอกถึงการที่เรียกว่าอะไรป่ะ เรายังเห็นเขาแค่เพียงมุมเดียว เรายังเห็นเขาแค่เพียงน้อยนิด อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาดีอย่างที่เราคิด บางทีถ้าเราตัดสินใจใจเร็วด่วนได้ เพราะอันเนี้ยมันเป็นกองไฟไง วู่วามใจเร็วด่วนได้ คุณอาจที่จะ เจอคนที่ไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่เพียงโปรไฟล์เขาในในตอนแรก หรือมันเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขายังไม่ได้แสดงท่าแท้ออกมา เพราะฉะนั้นน่ะ คุณมีเกณฑ์ของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วถึงขั้นลงเอยจดทะเบียนสมรสกันได้เลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนนะคะ สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้มีปัญหาระหองระแหงกันบ่อยนะ จากความใจร้อนความเจ้าอารมณ์ของคุณ ปากคอเลาะร้ายชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล จึงทำให้มีความรู้สึกว่า จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ไม่อยากจะอยู่แล้ว ประมาณนี้ได้ แล้วคุณเป็นคนหยุมหยิมอะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ยอม อะไรนิดอะไรหน่อยก็เอามาเป็นเป็นเรื่องเป็นราว มันเลยจึงกลายเป็นว่าถูกมองว่าเป็นคนที่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นมือที่เป็นมือผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ย เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าคู่ครองของคุณอายุน้อยกว่า คุณ support เขาอยู่ แต่ถ้าคู่ครองของคุณแก่กว่า คุณกำลัง support และดูแลเขาอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อมีอะไรที่มันไม่พึงพอใจกันใช้เตือนนะคะ ใช้เตือนอย่าใช้วิธีการพูดประชดประชันคำว่าคู่ครองอ่ะ มันก็ต้องมีแหละ มันเหมือนลิ้นกับฟัน คนเรามาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน มันย่อมที่จะ ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ต่อให้อยู่กันมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วยังเป็นเลย บางทีมันบางอย่างไม่พูดไง เก็บงำไว้ในใจ คิดว่าทนได้ทนไปทนมา มันก็จะมาระเบิดที่หลัง อ่ะ มาดูตำแหน่งต่อมา สุขภาพกันบ้าง สุขภาพได้โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอย่าเล่นโทรศัพท์บ่อยนะ คุณจะเสียสุขภาพบางคนเนี่ย เขาบอกว่าชนิดที่เรียกว่าอะไรนะต้องอยู่ในสายกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งนะหูเสีย สองตาเสีย บางทีกว่าจะหลับเนี่ย ต้องรอจนแบบว่ามันน็อกหลับไปเอง โทรระวังการเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า เอ่อ telephonism เออ นะ telephonism คือคุณจะติดโทรศัพท์มาก ห่างไม่ได้ ลืมตาตื่นมาปุ๊บต้องคว้าโทรศัพท์ ไม่เล่นก็คุยโทรศัพท์ มันเสียหลายอย่างนะ เสียทั้งคลื่นสมองเราด้วย เสียทั้งสายตาด้วย เสียทั้งระบบหูด้วย บางคนเสียบ small talk ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ยกเว้นตอนจะหลับจริงๆอ่ะ บางคนหลับแล้วยังเสียบคาหูอยู่ก็มี ระวังนะ มันจะเห็นผลตอนหลัง ระวังเกี่ยวกับเรื่องฟ้าฝน ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้หน้าฝนชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลมีเกณฑ์ของการที่จะเจ็บป่วยที่จะมาโรคที่จะมาจากทาง เอ่อ เกี่ยวกับฝนได้อย่างเช่น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี เชื้อไวรัสต่างๆ พวกงูสวัสด์พวกอะไรพวกนี้ก็เป็นเชื้อไวรัสนะ ระวังโควิดมันมันกลับมาใหม่ ช่วงนี้โควิดกลับมาใหม่คนติดเยอะ หรือบางทีก็ต้องระวังการเป็นภูมิแพ้ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาจาก มาจากเนี่ยมาจากเรื่องเกี่ยวกับโดนละอองฝนมั่ง โดนน้ำฝนมั่ง เราไม่ได้ตั้งใจออกไปเล่นหรอกแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัย บางทีก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ รูปกล้วยในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะ ใครที่กินเก่ง ใครที่กินไม่บรรยะบรรยัง หรือบางคนก็อาจจะไม่ค่อยกิน เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับในแต่ละคนนะคะ ส่วนสำหรับบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีการศัลยกรรมเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล มีเกณฑ์ที่จะศัลยกรรมเกิดขึ้นแต่ในที่นี้เขาบอกว่า ก่อนที่คุณจะตัดสินใจศัลยกรรมกับใครก็ตาม คุณดูให้ดีก่อนว่าไอ้ร้านที่คุณจะไปศัลยกรรมด้วยเนี่ยมันดีไหมมันมีชื่อเสียงจริงหรือเปล่า <coughs> มันมีคนเยอะไหมหรือว่าเราเป็นหนูลองยาให้เขาหรือวังหรือเปล่าระวังตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าระวังจะถูกหลอกว่าอุ๊ยช่วงโปรโมชั่นราคาถูกทำไปแล้วต้องมานั่งซ่อมเสียแพงกว่าทำใหม่ๆนะ แต่บางทีคุณก็อาจที่จะ สำหรับอ่อมไม่ใช่เครื่องหมายถูกบอกถึงการที่เรียกว่า สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนสุขภาพจัดว่าแข็งแรงดีนะคะแข็งแรงดีอาจที่จะคอยดูแลร่างกายอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นได้ส่วนสำหรับบางคนก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เดี๋ยวนะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่อง โรคติดต่ออย่างเช่น โควิดก็ติดนะ ไข้หวัดใหญ่ก็ติดนะ อะไรที่มันเป็นโรคติดต่อที่เราไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่อย่างเขาไอเงี้ยเราไม่รู้เขาเป็นอะไรเดี๋ยวก็จะติดมาง่ายๆไปช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวะร่างกายอาจจะอ่อนแอสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนดังนั้นจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการที่เรียกว่าต้องดูแลสุขภาพนะคะต้องดูแลสุขภาพอย่าปล่อยให้ อืมอย่าปล่อยให้สุขภาพเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าปล่อยไปตามธรรมชาติมากเกินไปดูแลสุขภาพด้วยการที่ ออกกำลังกายบ้างกินอาหารให้ครบหมวดหมู่บ้างนะคะนอนพักผ่อนให้เพียงพอบ้างไม่งั้นคุณอาจที่จะเวลาเราไปอยู่ในสังคมข้างนอกออกไปสู่ที่สาธารณะมันจะติดมันจะรับเชื้อมาได้ง่ายนะคะ อ่ะมาดูตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลจะมีไหม ว้าว ได้อะไรที่มันยุ่งเหยิงเขาบอกชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะได้ยุ่งเหยิงอย่างเงี้ยถ่ายได้ไม่ง่ายเลยมันยังไม่มีโชค ชีวิตยังวุ่นวายนะคะยังวุ่นวายอยู่เลยและไอ้ที่ที่ถูกมันก็อาจจะไม่ไม่ได้ซื้อไอ้ที่ซื้อมันก็อาจจะ ไม่ถูกก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ยโชคลาภยังไม่มีนะ สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล บางทีเราซื้ออะไรอยากจะซื้อเลขท้ายสองตัวถูกมันจะถูกตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นโชคลาภยังไม่มีนะในช่วงนี้มันอาจจะเป็นถ้าเกิดอยากเล่นจริงๆก็ยังต้องวนเวียนเล่นเลขเก่าๆที่เราเคยเล่นที่เราชอบพอเราทิ้งเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะออกแต่ถ้าเรายังไม่ทิ้งเนี่ยมันก็ไม่ออกให้นะคะ ทีนี้ในช่วงนี้เขาเรียกว่าเปิดใจกับโชคลาภมากเลยแต่โชคลาภมันยังไม่มีอ่ะมันยังมีปัญหาอยู่สิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับคุณโชคลาภของคุณคือเรื่องงานนะคะคือเรื่องด้านหน้าที่การงานที่จะสามารถเติมเต็มให้กับชีวิตคุณได้มากกว่าหวังลาภลอยสิ่งที่ซ่อนอยู่เนี่ยคือคุณคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ ต้องการที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากกินดีอยู่ดีแต่ทีเนี้ยคุณอาจจะมีภาระหนี้สินจึงอยากมีโชคลาภ หนี้สินมีไหมมันก็มีนะเนี่ยเพราะว่ามันมีหนอนที่มาใช้ผลไม้หรือบางทีบางคนชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอาจจะไม่มีหนี้สินแต่คุณน่ะจะมีคนมาเบียดเบียนขอความช่วยเหลือจากคุณ ถ้าถ้าคุณมีโชคลาภปุ๊บก็จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเลยแหละเพราะฉะนั้นเรามาดูว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลควรที่จะเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดมันถึงจะดีนะคะ <coughs> อุ้ย อ่ะมาดูใบแรกใบแรกเขาบอกว่าให้คั้นน้ำมะนาวดื่มน้ำมะนาวในวันพฤหัสบดีในช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเวลาเนี้ย ตอนไหนก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้ทำให้เอ่อเขาบอกคั้นน้ำมะนาวดื่ม เพื่อที่จะเสริมนะคะมะนาวมันเป็นกรด มันเป็นการแก้เคล็ด ทำ ดื่มน้ำมะนาวเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแล้วดื่มในวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีในปีนี้โลกาวินาศมันจะได้ไปดับโลกาวินาศต่างๆตอนคั้นดื่มแล้วดื่มแล้วก็อธิษฐานในใจว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นคนที่ใส่ร้ายป้ายสีเอ่อ เอ่อศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีใครที่คอยขัดแข้งขัดขาใครที่อุปสรรคในการทำงานต่างๆนานาขอให้ราบรื่นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือมีคำพูดคำจาที่น่าเชื่อถือดาวพฤหัสเป็นดาวผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวผู้ใหญ่ด้วยดาวพฤหัสเป็นดาวครูด้วยดังนั้นใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเป็นครูบาอาจารย์นะคะก็ให้กินซะดื่มซะเพื่อที่จะเสริมทำให้มีคนเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้นคำพูดคำจาของคุณน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการดับโลกาวินาศด้วยโดยเฉพาะชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลใครที่ เกิดวันพฤหัสบดียิ่งควรทำเพราะปีนี้ตกโลกาวินาศนะอ่ะมาใบต่อมา ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สักการะรัชกาลที่ห้า ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีในวันพฤหัสบดีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุล ใครที่เกิดวันพฤหัสบดียิ่งต้องทำมากๆเลยเพราะว่าพฤหัสบดีปีนี้ โลกาวินาศแต่ถ้าใครไม่ได้เกิดวันพฤหัสบดีก็ต้องทำและทำในวันพฤหัสบดีเพื่อดับโลกาวินาศรัชกาลที่ห้าเนี่ยเอ่อไหว้เพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานนะคะด้านหน้าที่การงานเสริมเรื่องความมั่นคงความน่าเชื่อถือเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ใบต่อมา เขาบอกว่าให้ล้างพัดลมนะคะ พัดลมเนี่ยเวลาที่ปัดเขาพัดเข้าหาเราบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ล้าง มันจะมีขี้ฝุ่น มันจะมีหยากไย่ มันจะมีสิ่งสกปรก เพราะฉะนั้นเวลาปัดเข้าหาเรา มันก็เหมือนกับพัดเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าใส่เรา ถ้าเราล้างทำความสะอาด มันก็เท่ากับว่าพัดพาเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามา เราดับโลกาวินาศเสร็จแล้ว วันศุกร์ วันศุกร์ปีนี้ทั้งอธิบดีทั้งธงชัย ดังนั้นล้างพัดลมในวันศุกร์ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แล้ว แล้วก็พอเราเปิดเนี่ย พอเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เวลาล้างให้ ให้ขัดเอาแปรงขัดหรือเอาอะไรที่ล้างแล้วถูเนี่ย ถูแล้วสะบัดออกนะคะ ถูแล้วสะบัดออกไป หกครั้งก็ได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งก็ได้ ตามกำลังของดาวศุกร์ คือ ยี่สิบเอ็ด หก ครั้งก็ตามดาว ดาวศุกร์ก็คือหกนะคะ แล้วแต่นับไปเลย มันจริงๆมันทำมันเกิน ยี่สิบเอ็ด แต่ระหว่างที่เราทำ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เราก็พูดไปด้วยว่าให้ปัดเป่าเอาสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่มันโชคร้าย อะไรที่ไม่ดี อะไรที่เป็นอุปสรรคติดขัด ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา ใครที่กำลังไปพูดให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำร้ายบั่นทอนเรา ขอให้ปัดเป่าออกไปให้หมดสิ้น แต่ที่สำคัญห้ามแช่งนะ ไม่ต้องแช่งใครนะคะ ปัดครบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งปุ๊บ ให้ ให้ทำใหม่ ให้เป็นปัดเข้า ยี่สิบเอ็ด ที ด้วยการพูดที่ว่าขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ ไหลมาเทมา เงินทองไหลมา เงินไหลนอง ทองไหลมา มีคน มีแต่คนรักใคร่เมตตาส่งเสริมสนับสนุน ผลักดันให้เรามีเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี มีคนรักใคร่อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหน ใครพบใครเห็นก็เมตตา ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน มีเงินทองไม่ขาดสาย มีความรักที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ปัดเข้าหาตัว ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ เป็นการแก้เคล็ด แล้วก็เอาพัดลม จากนั้นก็ล้างเป็นปกติธรรมดา แต่ตอนที่เราปัดออกเนี่ย เราก็พูดแต่สิ่งที่ไม่ดี ปัดออก แล้วพอปัดเช็ดแบบปัดเข้าหาตัว คุณก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้าหาตัว ชีวิตเราจะได้ราบรื่น ดาวศุกร์เสริมเรื่องความรัก เสริมเรื่องการเงิน ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักทำซะ เพื่อให้มันชะล้าง สิ่งที่ไม่ดี ความขัดแย้งภายในครอบครัวจะได้หลุดหมดไปนะคะ เหลือแต่ความรักที่ดีๆไว้ มีเหตุผลต่อกัน จะทำวันพฤหัสบดี เมื่อเราทำแล้วเนี่ย มันจะเสริมทำให้เรามีเหตุผล นิ่ง นิ่งเป็น ฟังเป็น มีเหตุผลมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เรารู้จักว่าอันไหนอ่อนได้ก็อ่อน อันไหนแข็งได้ค่อยแข็งนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วใครสนใจอยากจะเรียนลูกเต๋าออราเคิลมาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ค่าเรียนแค่เพียงห้าร้อยบาท จะรับแค่เพียงยี่สิบคนเท่านั้นนะคะ เรียนแบบออนไลน์ไม่ต้องเจอตัวค่ะ เรียนทางโทรศัพท์ ลูกเต๋าเหลืออยู่ยี่สิบชุด ดังนั้นมาดามจะรับทั้งหมดยี่สิบคน ค่าเรียนห้าร้อย ค่าลูกเต๋าพันสอง ค่าหนังสือสองร้อย ค่าส่งไม่ต้องนะคะ ส่งให้ฟรี ดังนั้นใครสนใจที่จะเรียนทัก inbox มา แล้วบอกว่าจะเรียนลูกเต๋า oracle ยังไม่กำหนดวันนะ แต่ถ้าจะสอนจะสอนวันวันอาทิตย์ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะคะ <coughs> โอนเงินค่าเรียนค่าลูกเต๋าแล้วก็ค่าหนังสือมา พร้อมทั้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ แล้วมาดามจะจัดส่งไปให้นะคะ พอถึงวันกำหนดเราก็มาเรียนกัน ส่วนใครจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนอันเนี้ยจะเปิดสอนคอร์สพิเศษเหมือนกัน แต่อันนี้เจอตัวที่โรงแรมเมเบิล เดี๋ยวจะกำหนดอีกทีนึง ยังเตรียม เตรียมการต่างๆ ยังไม่พร้อม ต้องให้ลูกสาวสอนก่อนแล้วมาดามถึงจะสอน เพราะว่าของลูกสาวยังเตรียมไม่เสร็จมาดามก็รอคิวให้ลูกสาวได้สอนไปก่อนนะคะ เสรีโบอิงอะค่ะ เสรีกลางไพ่อะนะคะ เสรีกลางไพ่เขาเป็นลูกสาวของมาดาม ไปติดตามช่องเขาได้นะคะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม เป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถาม ค่าครูแล้วก็จองคิวดูดวงได้สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ